สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะฮะ กับผมวิวัฒน์หลวงเรืองคุณครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปสอนเอ่อเรื่องราวที่ผมนำเสนอในวันนี้ ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งแนะนำในสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณมากๆก็คือ วิธีการใช้ระบบ Attraction Marketing หรือเอ่อเรียนรู้เพื่อใช้มันนะฮะ คุณจะได้รู้ว่าระบบนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง คุณจะได้รู้ว่าระบบนี้สามารถที่จะสร้างเงินให้คุณได้มากน้อยแค่ไหน สามารถทำให้คุณนั้น ไม่ต้องออกไปชวนใครจากนอกบ้านเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ต้องโทรหาใครแม้แต่คนเดียว ได้มากแค่ไหน เราไปเรียนรู้กันเลยครับ อ่า การทำธุรกิจเครือข่ายนะฮะ ทุกวันนี้มีอยู่สองแบบด้วยกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของทางคนของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายนะฮะยังทำแบบวิธีการไล่ล่าผู้คนอยู่ ไล่ล่าผู้คนไล่ล่ายังไงล่ะฮะ ผมจะเปรียบเทียบละกัน คุณครูทั้งสองคนนี้ผมจะเปรียบเทียบเป็นคุณครูนะฮะ คุณครูทั้งสองคนเนี้ย ผมจะพูดถึงคุณครูทางซ้ายก่อนละกันว่าทำไมทำไมคุณครูฝั่งทางซ้ายเนี่ย เขาเรียนก็สูง จบเยอะ ได้เกรดเฉลี่ยดี จบมาจากหลายที่ แต่ทำไมไม่มีคนสนใจเขาเลยล่ะครับ อย่างแรกที่ผมจะให้ดูนะฮะเขายังใช้วิธีการเดิมๆอยู่ เขายังใช้ในสิ่งที่คุณครูของเขาสอนมาอยู่ คือการใช้ชอล์กใช้หนังสือเล่มหนึ่ง เพื่อสอนนักเรียน ให้เรียนรู้บทเรียนในบทต่างๆ แล้วผมถามก่อนว่า จะมีใครไหมฮะ ที่อยากเรียนรู้ในสิ่งที่มันซ้ำๆซากๆเดิมๆ โดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น คงไม่มีหรอกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นฮะดูง่ายๆฮะคนฝั่งคุณครูฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่มีนักเรียนไม่มีคนสนใจเขาเลยไปกลับดูกลับมาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาเนี่ย คุณครูคนนี้เขาเป็นคุณครูที่จบจบมาจากที่จบจบมาเยอะเหมือนกันเอาง่ายๆคือได้เกรดเฉลี่ยพอกันทุกอย่างเท่ากันหมด แต่เขากลับไม่บอกตัวเองเลยว่าเขาจบมาจากที่ไหนเขาได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เขาเคยบอกเอ่อเขาแค่ถามนักเรียนว่านักเรียน นักเรียนตอนนี้ต้องการอะไรนักเรียนก็ตอบว่าแค่อยากเรียนให้มันจบเรียนให้มันแบบประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะเขาก็ถามว่าเขาก็บอกกับนักเรียนว่าคุณครูครูมีหกเคล็ดลับที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียน เพียงแค่นักเรียนอ่ะเริ่มต้นแค่วันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ผมถามหน่อยว่าอันไหนมันน่าสนใจกว่ากันการสอนแบบเดิมๆหรือการที่ เขาจะนำเสนอในสิ่งใหม่ๆแค่หกเคล็ดลับ ไม่ต้องไปตามใครทั้งนั้น คงเป็นคุณครูบีนะฮะคุณครูคนที่สอง เหมือนกันฮะการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน ที่ปรึกษาของเราเนี่ยสอนให้เราทำยังไงนะฮะ list รายชื่อ ซื้อรายชื่อ แล้วก็โทร โทรไปประชุม สัมมนา อบรม ทุกงาน ผมถามนะว่าคุณเสียเวลาและคุณเสียเงินไหม ก็คงจะบอกว่าเสียใช่ไหมฮะ แล้วผมถามว่าที่คุณเสียไปอ่ะคุณได้อะไรกลับมาหรือยัง อาจจะมีบางคนบางคนบอกว่าโอ้โหผมได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้ แต่ผมถามเลยเถอะคุณได้นะคุณเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าที่ได้ หรือเป็นแค่ส่วนน้อยๆที่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ นักธุรกิจเครือข่ายที่ดีเนี่ย ควรมีความคิดเป็นของตัวเองฮะ เป็นการคิดแปลก คิดแยกคิดออกมาคนเดียว และไม่ทำตามในสิ่งที่ที่ปรึกษาบอก เขาบอกให้ list รายชื่อเราก็ไม่ list เขาบอกให้โทรเราก็ไม่โทร เรามาสร้างระบบ ระบบที่ทำให้ คนสนใจเราและโทรมาขอทำธุรกิจกับเราเอง แล้วมันทำยังไงล่ะ ไปดูกันต่อไปเลยฮะ อ่า ผมขอพูดง่ายๆก่อนว่า อ่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ที่คุณเคยเรียนรู้มาเนี่ยมันคือระบบโอสคูลพูดง่ายๆคือโบราณ การ list รายชื่อฮะซื้อรายชื่อในเน็ตเพื่อโทรชวนให้เขาโอ้โหมาชุมนุมนะมาประชุมนะมาสัมมนาอย่างนู้นอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็นะรู้ๆกันอยู่ครับว่าเป็นยังไง ส่วน New School ฮะ New School ทำยังไงล่ะ คือการสร้างระบบ Attraction Marketing ฮะ สร้างระบบที่เป็นแรงดึงดูดให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนอกจากสร้างอย่างเดียว การสร้าง Capture Page ฮะ การสร้างรายชื่อฮะ การใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเป็นส่วน ไม่ใช่ส่วนประกอบนะเป็นส่วนหลัก ในการทำธุรกิจ เว็บ สองจุดศูนย์ ฮะ สองจุดศูนย์ คืออะไรนะฮะ Facebook Twitter ไอ ไฟ YouTube MySpace ทุกอย่างที่คุณคิดออกทุกอย่างที่คุณ รู้ว่ามันเป็นเว็บ เว็บ สองจุดศูนย์ ฮะ ระบบจัดการอัตโนมัติหรือระบบจัดการอัตโนมัติ จัดการทั้งหมดฮะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหน คุณไม่อยู่หน้าจอแต่ระบบนี้จัดการให้คุณได้ทุกอย่าง และที่สำคัญฮะ ไม่มีการขาย ย้ำนะฮะไม่มีการขายเกิดขึ้นแน่นอนในการทำระบบนี้ ซึ่งมันก็ เป็นอะไรที่ สุดยอดฮะ ระบบนี้ ระบบที่ทำให้ผมนั้นกลายเป็นอีกคนหนึ่งจากที่ว่า ล้มเหลวมาตลอดชีวิต คุณสปอนเซอร์มุ่งหวัง เหมือนที่คุณพยายามขอความรักจากแฟนคุณหรือเปล่าฮะ มาดูรูปแรกนะฮะ รูปแรกนี่โอ้โห มาถึงก็ควักหัวใจให้เลย คุณคือคนที่ใช่สำหรับผม คุณคือคนที่ผมอยากจะแต่งงานด้วย คุณคือคนที่ผมอยากจะใช้ชีวิตด้วยตลอดชีวิต อยู่ดีก็ไปคำอย่างนั้นนะ แล้วผู้หญิงเขาจะสนใจไหมฮะ คำตอบคือไม่ฮะ ผู้หญิงคงจะตอบว่าเรายังไม่รู้จักกันเลย ฉันยังไม่เคยรู้เลยว่านิสัยคุณเป็นยังไง คุณจะขอฉันแต่งงานได้ยังไง ใช่ไหมฮะ เรามาดูฮะ อีกรูปหนึ่งทางขวามือรูปที่สอง รูปนี้ ผู้ชายคนนี้ ค่อยๆทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ ค่อยทำความสนิทสนม ค่อยๆรู้นิสัยกันไป ค่อยๆรู้สึกดีกับกันไป จนกระทั่งเขาตัดสินใจฮะ บอกความรักกับเธอ ซึ่งเธอคนนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกฮะ เธอคนนั้นเขายินยอมรับ เขายอมรับคำว่ารักจากผู้ชายคนนี้ และสุดท้ายฮะ ผู้ชายคนนี้ขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน ผมถามนะว่าเขาจะแต่งหรือไม่แต่งฮะในเมื่อรู้จักกันแล้วนึกว่าคนนี้คนนี้ใช่แล้ว หามาทั้งชีวิตแล้ว แต่งสิฮะ เหมือนกันฮะกับการทำธุรกิจเครือข่าย ถ้าเขาไม่รู้จักเรา เขาไม่ศรัทธาในตัวเรา เขา ไม่ไม่คิดว่าเราจะเป็นผู้นำของเขาได้ เขาอยากทำกับเราไหมฮะ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ที่ผมนำเสนอนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อ่าหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงอินเทอร์เน็ตถึงมีบทบาทสำคัญมากล่ะในการทำธุรกิจเครือข่าย MLM ออนไลน์นะฮะอย่างแรกครับ อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรที่กว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะ เป็นอะไรที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะ แต่เราสามารถจำกัดวงได้ว่าเราจะ ไปอยู่กลุ่มไหน เราจะกำจัด จำกัดวงได้ว่าเราต้องการอะไรจากผู้มุ่งหวังนะฮะ การทำระบบออนไลน์นี้นะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องรู้จักครับ เว็บ สองจุดศูนย์ อ่า เว็บ สองจุดศูนย์ คืออะไรฮะ นี่ไงฮะไม่ว่าจะเป็น Twitter เอ็ม เอส เอ็น Facebook YouTube MySpace Blog Feed Google Plus เอ่อ ต่างๆนานานะฮะ ในนี้ พวกนี้คือโซเชียลเน็ตเวิร์กฮะ ที่จะทำให้คุณนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วกันว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณต้องการนำเสนออะไรอยู่ หรือคุณมีอะไรดีดีๆอยู่ที่ต้องการให้พวกเขารู้ ที่ต้องการให้พวกเขาเห็น และที่สำคัญฮะ พวกเขาจะกลับเข้ามาหาคุณเองฮะ โดยที่คุณไม่ต้องอ่าทำอะไรทั้งนั้น แค่คุณแค่ รู้จัก และรู้จักวิธีใช้และรู้จัก วิธีอ่า อ่าโปรโมทที่ถูกต้องนะฮะ จากทั้งหมดเนี้ย ทำให้ผมมีวันนี้ได้ครับผมทำงานแค่ประมาณเดือนกว่าๆเดือนแรกผมสามารถสปอนเซอร์คนได้สิบกว่าคน เกือบยี่สิบเลยด้วยซ้ำฮะ และนี่ฮะคือความลับในธุรกิจเครือข่าย เอ แอล เอ็ม ออนไลน์ฮะที่ผมตั้งใจนำเสนอให้คุณได้ดูได้เห็นได้อ่านกันฮะ โอเคฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีฮะและพบกันในบทความหน้าครับสวัสดี